ก็ลวนลานเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอบ้านพร้อมที่ดินนะครับ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ในตำบลทับหลวงอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรี ทับหลวง
เออตะลวง
ครับอำเภอทับหลวง
ตำบล
ตำบลทับหลวงอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับสามไร่พร้อมบ้านนะครับต้องมาปรับ
ลองทำอะไรว่า
ปรับปรุงเล็กน้อยนะครับยกแปลงหนึ่งล้านนะครับ ราคายกแปลงนะครับหนึ่งล้านบาท นะครับ ที่ดินลักษณะแปลงห้องแปลงนี้หน้ากว้างอยู่ในเกณฑ์ห้าสิบเมตรใกล้เคียงนะครับ ที่ดินจะต่ำกว่าถนนประมาณหกสิบเซนนะครับลักษณะแบบนี้เลย เพื่อนบ้านนะครับรอบทิศทางเลยนะครับ นี่คือเพื่อนบ้านหน้าแปลงที่ดิน ติดถนนคอนกรีตนะครับ ในเกณฑ์ประมาณห้าสิบเมตรถึงหกสิบเมตร ก็จะได้บ้านหนึ่งหลังนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับหนึ่งล้านบาท ก็จะมีห้องน้ำนะครับและบ้านอยู่หน้าแปะ ที่ดิน นี่คือต้นมะกรูด ส่วนผสมผสานนะครับเล็กๆน้อยๆของเจ้าของนะครับ ก็ค่ายเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามา ความลึกของแปลงที่ดินแปลงนี้ นะครับ ก็เลียบไปดงอ้อยเลยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับจากหน้าถนน ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ใช้คำว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร หน้ามาแปลง ไฟฟ้าแรงสูงสามเฟสนะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินเลย ลักษณะแบบนี้นะฮะ ราคาไม่แพงเลยนะครับอยู่ในตำบล หนองราชวัฒน์อำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรี เส้นนี้ก็ทะลุไปเส้นสามสามสามนะครับอู่ทองด่านช้าง มีเพื่อนบ้าน อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ เหมาะมาก กับการปลูกที่พักอาศัย ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำโคกน้องนา นะครับนี่ลักษณะเพื่อนบ้านของเรานะครับเนี่ย เห็นไหม ราคาไม่แพงเลยนะครับราคาไม่แพงเลย ลักษณะแบบนี้
หนึ่งไร่
สามไร่กว่านะครับยกแปลงหนึ่งล้านบาทนะครับ สามไร่กว่ายกแปลงหนึ่งล้านบาท
สามไร่สี่สองงานสามตารางวา
หนึ่งล้านบาท
เออ สามสามไร่สองงานสามตารางวา
ยกแปลงหนึ่งล้านบาท
อ่าอ่า
โอเคนะครับตอนนี้เจ้าของได้บอกว่า สามไร่
สองงาน
ซ่องงาน
สามตารางวา
สามตารางวานะครับยกแปลงนะครับหนึ่งล้านบาท ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ที่สวยนะครับที่สวย ที่สวยมากเลยนะครับ ความลึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร หน้ากว้างอยู่เกณฑ์ ห้าสิบ เมตรนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตร ที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณ ห้าหกสิบ เมตร เออ ห้าหกสิบ เซน นัดจุดนับ นัดเจอนะครับ วัดบ่อสำราญนะครับ หน้าวัดบ่อสำราญ ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์นะครับ เนี่ย เห็นไหม โอเคนะครับ